สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนนะครับ ก็มาเจอกับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนอีกตามเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาลงภาคเช้านะครับ หลายตัวก็ไม่ทันนะ แต่จะหลังจากตัวที่ทันก็จะไปถึง หมดเที่ยงนะครับ ผมไต้หวันวีเนาะหมด สิบเอ็ด กว่าๆนะครับ แล้วหลังจาก สิบเอ็ด โมงแอดก็จะลงเป็น อี พี สอง ก็คือตั้งแต่ของภาคเที่ยงไปนะจนถึงบ่ายๆนะครับ ผมบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยถึงลาวสตาร์นะ แอดจะลงเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับผม แบ่งกันเป็นภาคไปเนาะทุกตัวเลยนะแอดจะลงรวด อี พี เดียวเลยนะสำหรับคนที่อยากเป็น เอฟ ซี อยากติดตามแนวทางของแอดมินนะครับไปทีละตัวไปทีละตัวตามเวลานะครับผมนะโชคดีมีตังใช้กัน ก่อนอื่นก็ขอยินดีกับสามตัวเมื่อคืนนะชุดวินสี่ตัวของเอ่อหน่อยเอ็กซ่านะครับก็บวกกันนิดๆหน่อยๆก็พอประทังกันได้นะครับผมนะเพราะ หลายตัวก็เข้านะครับก็มีบางตัวที่หลุดอยู่สอง สองตัวมั้งเนาะแต่เราก็ได้ตัวเน้น แล้วก็เข้า อ่าเข้าเข้ากี่ตัวบ้างเมื่อคืนจำไม่ได้ช่างมันอ่าไม่ดูอ่ะเรามาดู หวยภาคเช้าวันนี้กันดีกว่านะจ๊ะไม่เสียเวลาเวลาเนาะ จำไม่ค่อยได้แล้วไม่ได้สนใจ <laughs> โอเคนะครับผมนะภาคเช้านะครับจะมีนอย เอช ดี นะ แล้วก็หุ้น จีน วี ไอ พี ห้าง วี ไอ พี ไต้หวัน วี ไอ พี นะครับผมนะเช้านะแล้วก็มีลาวทีวีนะครับก็ อ่าสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะครับผมอ่ะไปอย่างรวดเร็วกันดีกว่านะครับผมลาวทีวีแอดมินฟันห้าจอเน้นห้าหกนะครับสี่ห้าหกนะจ๊ะ แล้วก็ ชุดวินสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผมมาต่อที่จีน วี ไอ พี เช้านะครับผมจะเป็นลงเป็นคู่นะเพราะมันเป็นหุ้นไม่ใช่หวยนะครับนะโอเคแอดมินฟันสองนะครับนะ จอเน้นสี่สอง สามสี่สองนะครับคู่จอสามสอง สองเจ็ด สามสี่ สองห้า สี่สอง หนึ่งเจ็ดโชคดีมีตังใช้กับจีน วี ไอ พี เช้านะจ๊ะอ่ะต่อมาเราก็จะมาดูที่ห้างนะครับผมนะ ห้าง วี ไอ พี เช้านะครับนะเป็นหุ้น วี ไอ พี นะครับแอดมินฟันสามจอเน้นสามห้าสองสามห้านะครับ คู่จอสี่สามสามเก้า ห้าสามสองเก้าและสี่ห้าสามเจ็ดโชคดีมีตังใช้กันนะจ๊ะ อ่า ไต้หวัน วี ไอ พี นะครับแปดหนึ่งสองสาม เจ็ดสามสามหนึ่งนะครับเจ็ดสี่สามศูนย์ฟันสามเจ็ดสามเจาะเน้นครับหนึ่งเจ็ดสามโชคดีมีตังใส่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปต่อต่อมาตัวต่อมานะครับผม <laughs> ออกภาษาบ้านเราซะแล้วอ่ะ <laughs> แอดมินฮานอย เอส ดี นะครับแอดมินฟันห้าจอเน้นห้าแปดนะครับหกห้าแปด สามตัวนะครับผมชุดวินเน้นก็สามตัวนี้นะชุดวินปกตินะครับหกหางนะ ห้าหกแปดศูนย์ครับโชคดีมีตังใช้กับภาคเช้าขอให้บวกนะครับเมื่อวานนี้ก็บวกกันแต่แต่ภาคเช้าภาคเที่ยงภาคเย็นแล้วก็ภาคบ่ายบวกกันทุกตัวตัวเน้นมานะครับตามคอมเมนต์แอดมินนะใครตามก็ขอให้โชคดีมีตังใช้ไปตามไปทีละตัวตามเอ่อเวลานะครับผมมันจะมีเวลาออกของมันเวลา รับซื้อปิดแทงอะไรแบบนี้เราก็ไปทีละตัวกะให้มันทันกันนะอ่าตัวไหนไม่ทันก็ซื้อไว้ก่อนประมาณนั้นนะ โอเคโชคดีเฮงๆรวยๆครับผม